ในทุกยุคทุกสมัย มนุษย์ส่วนใหญ่ล้วนตกอยู่ในโลกธรรม8ประการ คือ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสุขมีทุกข์ มีสรรเสริญมีนินทา สิ่งนี้เป็นของคู่โลก ผู้ที่ยังติดข้องอยู่ในโลก ก็ต้องตกอยู่ในโลกธรรมนี้ทั้งนั้น ส่วนพระบรมศาสดา และพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านได้เข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิตแล้ว ได้บรรลุกายธรรมอรหัตแล้ว จึงไม่หวั่นไหวในโลกธรรมทั้งหลาย ใจท่านมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ อยู่เหนือสภาวะอารมณ์ของปุถุชนทั้งหลาย พระองค์ทรงประกาศอมตะธรรม ไปยังสรรพสัตว์ ผู้มีธุลีกิเลสในดวงตาน้อย ให้ได้ดื่มรสแห่งอมตะธรรม ให้ได้รับรู้ ว่ารสแห่งธรรมเลิศกว่ารสทั้งปวง ทำให้มีอริยสาวกที่เป็นอนุพุทธะ ตรัสรู้ตามพุทธองค์อีกมากมายนับไม่ถ้วน ท่านเหล่านั้นก็ได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง และความเต็มเปี่ยมของชีวิต ดังนั้น ผู้ใดก็ตาม ที่มีใจอยู่เหนือโลกธรรม และปฏิบัติธรรมจนได้เข้าถึงธรรม ก็จะได้รับรสแห่งธรรม และชีวิตก็จะมีแต่ความสุข และความสำเร็จตลอดไปนะจ๊ะ มีเนื้อความที่ปรากฏ ในลาภคระหิกะชาดกความว่า ไม่ใช่คนบ้าก็ทำเป็นเหมือนคนบ้า ไม่ใช่คนส่อเสียด ก็ทำเป็นเหมือนคนส่อเสียด ไม่ใช่นักฟ้อนรำ ก็ทำเป็นเหมือนนักฟ้อนรำ ไม่ใช่คนตื่นข่าว ก็ทำเป็นเหมือนคนตื่นข่าว การกระทำเช่นนั้น ย่อมจะได้ลาภในหมู่คนหลงงมงาย มนุษย์ส่วนมากในโลกนี้ อยากจะเป็นคนมีลาภสักการะ มีเกียรติยศ ชื่อเสียงเงินทองด้วยกันทั้งนั้น เพราะใจยังข้องเกี่ยวอยู่ในโลกธรรม8ประการ แต่หนทางที่จะทำให้ได้มาซึ่งลาภยศของแต่ละคนนั้น อาจไม่เหมือนกัน คนที่ไม่มีศีลธรรมประจำใจ ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ก็จะคิดหาวิธีการต่างๆนานา เพื่อให้ได้มาซึ่งลาภยศของตน โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องชอบธรรม ส่วนบุคคลที่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ จะไม่ทำวิธีการอย่างนั้น ลาภยศที่ได้มาต้องถูกต้อง ตามทำนองคลองธรรม และเป็นที่ยกย่องสรรเสริญ ของคนดีทั้งหลาย เมื่อใครรู้ใครเห็นเข้า ก็จะยอมรับนับถือ ตามปกติ บัณฑิตนักปราชญ์ จะติเตียนวิธีการที่ได้ลาภยศมาอย่างไม่บริสุทธิ์ และเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจของบัณฑิตทั้งหลาย เหมือนดังเรื่องราวที่จะเล่าให้ได้รับฟังกัน ในวันนี้นะจ๊ะ ในครั้งพุทธกาล มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งพักอาศัยอยู่ที่วัดพระเชตวันมหาวิหาร พระภิกษุรูปนี้ เป็นสัทธิวิหาริก ของพระสารีบุตรเถระ มีอยู่วันหนึ่ง พระภิกษุรูปนี้ เกิดปัญหาสงสัย ในเรื่องลาภสักการะ จึงได้เข้าไปหาพระสารีบุตรเถระ ไหว้แล้ว ได้นั่งที่อันสมควรส่วนข้างหนึ่ง และได้ถามถึงวิธีการให้ได้ลาภ ว่าท่านผู้เจริญ ขอท่านช่วยบอกวิธีการปฏิบัติ เพื่อให้ได้ลาภสักการะ เพื่อสดับสติปัญญากับผมหน่อยเถิด กับผมควรทำอย่างไรดี ถึงจะได้มีปัจจัยสี่เกิดขึ้น อย่างน้อยก็ให้มีจีวรเอาไว้ใช้สอยบ้าง พระสารีบุตรเถระ ฟังคำของสัทธิวิหาริกแล้ว จึงกล่าวตอบไปว่า ดูก่อนอาวุโส ลาภสักการะ เป็นสิ่งที่ไม่ควร ย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุ ที่ประกอบเหตุสี่อย่างนี้ คือ 1. พึงทำลายหิริโอตตัปปะภายในตน และละสมณสัญญาเสีย แม้ไม่บ้าก็ทำตนเหมือนเป็นคนบ้า 2. พึงกล่าววาจาส่อเสียด 3. พึงเป็นเช่นกับนักฟ้อนรำ และ 4. พึงเป็นคนเอิกกระเริกเฮฮา มีวาจาไม่สมควร เมื่อภิกษุได้ฟังคำแนะนำของพระสารีบุตรเถระแล้ว ก็รู้สึกสลดใจ และตำหนิติเตียน วิธีการปฏิบัติที่ให้ได้มาซึ่งลาภสักการะ ต่อมาภายหลัง พระสารีบุตรเถระ ก็ได้เข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา ถวายบังคมแล้ว กราบทูลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระภิกษุ สัทธิวิหาริกของตน ให้พระองค์ทรงทราบ พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ดูก่อนสารีบุตร ไม่ใช่แต่ในชาตินี้เท่านั้น ที่ภิกษุรูปนี้ติเตียนลาภสักการะ แม้ชาติที่ผ่านมา เธอก็เคยติเตียนอย่างนี้มาแล้วเหมือนกัน เมื่อพระสารีบุตรเถระ ได้ฟังพระดำรัสเช่นนั้นแล้ว จึงใคร่อยากจะรู้ เรื่องราวในอดีตชาติ ของสัทธิวิหาริกของท่าน จึงกราบทูลอาราธนา พระบรมศาสดา ให้ทรงตรัสเล่าให้ฟัง พระองค์ยังตรัสให้ฟังว่า ในอดีตกาล ครั้งที่พระเจ้าพรหมทัต ครองราชสมบัติอยู่ ในเมืองพาราณสี ชาตินั้น พระโพธิสัตว์ ถือกำเนิดในตระกูลพราหมณ์ เมื่อเจริญเติบโต มีอายุเพียงแค่16 ปีเท่านั้น ก็สามารถ เล่าเรียนจนจบไตรเพท และศิลปศาสตร์18 ประการ ได้สำเร็จทุกอย่าง หลังจากที่เล่าเรียนจนจบแล้ว ก็ได้เป็นอาจารย์ที่สาปาโมกข์ สอนศิลปศาสตร์กับมานพถึง500 คน ที่มาขอเป็นลูกศิษย์ของตน ในกลุ่มมานพทั้งหมดนี้ ยังมีมานพอยู่คนหนึ่ง เป็นคนที่เรียบร้อย มีศีลาจารวัตรงดงาม วันหนึ่ง มานพคนนี้ ก็ได้เข้าไปหาอาจารย์ แล้วถามขึ้นว่า ขอท่านอาจารย์ช่วยบอกวิธีการ ที่จะให้ได้ลาภสักการะเกิดขึ้น กับผมใครอยากจะรู้ปฏิปทา ของผู้มีลาภว่าเป็นอย่างไร เมื่อพระโพธิสัตว์ผู้เป็นอาจารย์ ได้ฟังคำพูดของมานพแล้ว จึงกล่าวตอบไปว่า ดูก่อนพระมหาจำเริญ ลาภย่อมเกิดขึ้นกับบุคคล ผู้ประกอบด้วยเหตุทั้งสี่อย่างนี้คือ ไม่เป็นคนบ้า ก็ทำเหมือนเป็นคนบ้า คือทำบาปกรรมทุกอย่าง มีความละอายใจและต้องไม่กลัวความทุกข์ในนรก สองไม่เป็นคนส่อเสียด ก็ทำเป็นคนส่อเสียด เที่ยววิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น เพื่อได้รับความนิยมจนเป็นที่กล่าวขวัญ 3. ไม่ใช่นักฟ้อนรำ ก็ทำเหมือนเป็นนักฟ้อนรำ คือมีมายาแสดงได้สมบทบาท เพื่อเรียกร้องความสนใจ เพื่อได้ทรัพย์มา 4. ไม่ใช่คนตื่นข่าว ก็ทำเป็นคนตื่นข่าว คือต้องประโคมข่าวให้คนตื่นตาตื่นใจ โดยไม่สนใจว่าข่าวนั้น จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่คนให้ความสนใจแล้ว ก็จะได้ลาภอย่างแน่นอน เมื่อ มานพ ได้ฟังคำของพระโพธิสัตว์แล้ว จึงกล่าวขึ้นว่า ท่านอาจารย์ น่าติเตียนความประพฤติของบุคคล ผู้มีความต้องการอยากได้ลาภสักการะ เพราะการได้ลาภสักการะมานั้น ไม่ประกอบด้วยธรรมเลย สู้การออกบวชไม่ได้ จะได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างประเสริฐ เพราะการแสวงหาธรรม ประเสริฐกว่าการแสวงหาโดยไม่ชอบธรรม เมื่อมานพดำริถึงตอนในการออกบวชแล้ว หลังจากนั้นไม่นานจึงได้ออกบวชเป็นฤาษี และมาบวชแล้วก็เป็นผู้มีอาชีวะบริสุทธิ์ แสวงหาโดยชอบธรรม และได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม ท่านได้อาศัยความขยันหมั่นเพียร ในการประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง ไม่นานนัก ก็สามารถทำอภิญญาสมาบัติ ให้บังเกิดขึ้นได้ และได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ด้วยอำนาจแห่งฌานสมาบัติ เราจะเห็นได้ว่า บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลาย ท่านไม่ยินดีในการแสวงหาลาภสักการะ เกียรติยศ ชื่อเสียงเงินทอง แต่ยินดีในการแสวงหาธรรมะภายใน เพราะการได้มาซึ่งลาภสักการะและยศถาบรรดาศักดิ์นั้น ทำให้มีความรู้ เรื่องกฎแห่งกรรมอย่างถ่องแท้แล้ว ก็จะขาดหิริโอตตัปปะ ไม่ละอายหรือเกรงกลัวต่อบาปอกุศล หรือกลัวต่อความทุกข์ยากในอบายภูมิ เพราะธรรมดาของผู้ต้องการลาภยศนั้น จิตใจก็จะมุ่งกระทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะให้ได้มา ได้เริ่มคำนึงถึงความชอบธรรม ใจมุ่งแต่จะเอาให้ได้อย่างเดียว ลืมนึกถึงวิบากกรรม ที่จะเกิดขึ้นกับตนเองในอนาคตการ ภายภาคเบื้องหน้า เพราะฉะนั้น การได้ลาภยศมาด้วยวิธีการที่ไม่บริสุทธิ์ บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลาย ท่านจึงไม่ยกย่องสรรเสริญ แต่ถ้าหากได้มาโดยชอบธรรมจึงเป็นการดี จะได้เอามาใช้ ในการสร้างบารมี ทำให้บารมีของเราเต็มเปี่ยม จะได้หมดกิเลสเข้าพระนิพพาน ดังนั้น เมื่อเราจะทำอะไรก็ตาม ต้องพินิจพิจารณาดูกันให้ดี อย่ามองแต่ได้อย่างเดียวโดยไม่มองเสีย ใจความปรารถนานำหน้าความชอบธรรม แล้วเราจะได้ไม่ต้องมาเดือดร้อนใจในภายหลังกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต